คุณหญิงหน่อยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณซานีคุณนิกกี้
สวัสดี
ค่
สวัสดี
ครับคุณหญิง
ะ
ค่ะ
หน่อยครับสวัสดีครับ
คุณหญิงหน่อยค่ะชี้แจงประเด็นที่ให้ข่าวหน่อยได้ไหมคะว่าเพื่อไทยเนี่ยเขาเตรียมแก้รัฐธรรมนูญเพื่อสกัดดาวรุ่ง
จริงๆเราไม่ได้ให้ข่าวนะ
ค่ะ
มันเกิดจากการที่มีรายการเชิญไปวิเคราะห์เกี่ยวกับการเรื่อง หัวข้อก็ ประมาณที่ว่า พรรคก้าวไกลกำลังจะดำเนินการจัดการหลายเรื่องแล้วก็ภารกิจดีลลับที่จะให้เพื่อไทยมา
อืม
จัดการก้าวไกลเนี่ยมองยังไงอะไรเงี้ยนะคะมันประมาณนี้นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ เราเขาให้วิเคราะห์ก็ เขาก็มีคำถามมาว่ามองยังไงที่เห็นคุณทักษิณเดินไปพบบ้านใหญ่ต่างๆอะไรเงี้ย ก็บอกว่า ก็คงจะเป็นในเรื่องของการที่ เพื่อไทยได้ตัดสินใจที่จะวางยุทธศาสตร์ในการที่จะเอาสสพื้นที่เป็นหลัก
ค่ะ
จึงได้ ทำการ ไปสู่ขอบ้านใหญ่ต่างๆ
อืม
ครับ
โดยเอาสสเขตเนี่ยเป็นตัวหลักเพราะว่าเพื่อไทยเขาก็จะถนัดทางด้านนี้ การเลือกตั้งก็มีกระแสกับเรื่องของกระสุนและความศรัทธาของประชาชนอะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยก็ต้องมาจากเรื่องของกระแสความศรัทธา พื้นที่เนี่ยก็จะมาจากความใกล้ชิดของสส และก็ ไม่ทราบได้ยินไหมคะมีเสียง
ได้ยินค่ะ
ได้ยินครับ
กล้อง
ได้ยินค่ะ
ได้ยินนะคะค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็มาจากความมาจากเรื่องของความใกล้ชิดแล้วก็มาจากเรื่องของปัจจัยเรื่องของเงินด้วย
ค่ะ
ของมันจึงมีคำว่าบ้านใหญ่ถูกไหมคะ ก็วิเคราะห์ในรายการก็มีเป็นวิเคราะห์จากการที่นายกทักษิณได้เดินทางไปหาบ้านใหญ่ตามจังหวัดต่างๆ แล้วก็บังเอิญก่อนหน้านี้เนี่ย ก็มีเพื่อนนะคะที่อยู่ในพรรคนู้นน่ะก็ได้มาพูดให้ฟังถึงเรื่องภารกิจที่จะต้องเอาชนะก้าวไกลให้ได้
อืม
แล้วก็พูดถึงว่ามีการคิดกันพูดกันเหมือนกันว่าการแก้รัฐธรรมนูญครั้งนี้อาจจะลดปาร์ตี้ลิสต์หรือว่าปรับปาร์ตี้ลิสต์ เราก็พูดในเชิงวิเคราะห์แล้วก็ย้ำนะคะว่าอันนี้เราไม่รู้จริงแค่ไหนนะเ
ครับ
ค่ะ
พราะเป็นการบอกเล่า นะจาก บุคคลที่อยู่ภายในนะคะ
ครับ
ซึ่งเราไม่ทราบแต่ถามว่า ถ้าจะดูจาก พฤติกรรมในอดีตเนี่ย เราก็จะเห็นแล้วว่าในการเลือกตั้งปี 62 ก่อนการเลือกตั้งปี 62 เราเรียกร้องให้มีการตั้งสสรให้แก้ไขรัฐธรรมนูญ แต่ปรากฏว่าก็มีการแก้เฉพาะเรื่องเดียวอะค่ะ ก็คือเรื่องของการเลือกตั้ง
ค่ะ
ว่าจาก2ใบเป็นบัตรใบเดียวแล้วก็ลดจำนวนปาร์ตี้ลิสต์ลง จาก150เหลือ 101แล้วก็ไปเพิ่มเขตเป็น400โดยการสนับสนุนของพรรคเพื่อไทย
ครับ
ค่ะ
ครับ
อย่างเต็มที่ อันนั้นตรงนี้เนี่ย ก็ต้องบอกว่า เป็นการวิเคราะห์ ในรายการ นะคะแล้วก็ใน ข้อเท็จจริงที่ เกิดขึ้น จากการวางยุทธศาสตร์ที่เรามองเห็นการกระทำของ ยุทธศาสตร์ในการเดินงานของพรรคเพื่อไทย รวมทั้ง การมีข่าว ที่ออกมาซึ่งก็ไม่ใช่พี่คนเดียวที่ได้ฟังนะคะก็มีหลายคนที่ได้ฟัง
ครับ
ส่วนพี่เนี่ยพี่คิดว่าอย่างนี้ค่ะ ไม่ต้องร้อนตัวอะไรหรอก ถ้าคิดว่าไม่ใช่ ไม่มีเจตนานี้ นะคะ
ฮะ
แล้วก็จะตรงไปตรงมาเนี่ยนะคะไม่มีวาระซ่อนเร้นเนี่ย ก็นายกก็ประกาศเป็น คำมั่นเป็นสัญญาประชาคม
ค่ะ
ครับ
เลยว่า จะไม่มีการที่จะ แก้ไข รัฐธรรมนูญ หรือผลักดันในทางตรงทางอ้อมเนี่ยนะคะเพื่อที่จะ ลดจำนวนปาร์ตี้ลิสต์เพราะจริงๆเขาให้มีปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยก็เพื่อที่จะให้มีคนเชี่ยวชาญความสามารถที่มีความสามารถที่มีความชำนาญในเรื่องต่างๆเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าอาจจะไม่เก่งเรื่องการลงพื้นที่เนี่ยได้มีโอกาสเข้ามาทำงานรับใช้ชาตินะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณหญิงค่ะ
ซึ่งมันก็เป็นวัตถุประสงค์ที่ดี
ค่ะคุณหญิงค่ะเขาบอกว่าพอเขาได้ยินเรื่องนี้เนี่ย
อืม
ตอนนั้นเขาอาจจะไม่ทราบว่ามันเป็นการวิเคราะห์คราวนี้เขาบอกว่าที่คุณหญิงหน่อยพูดออกมาเนี่ยเลอะเทอะมโนไปเอง
ก็ต้องถามว่าอย่างนี้ค่ะว่า คือข้อเท็จจริงมันมาจากการวิเคราะห์ในรายการแล้วก็อาจจะมีสื่ออื่นจับออกไปแล้วก็จับเฉพาะประเด็นนี้ประเด็นเดียว
ค่ะ
ค่ะ ไม่เป็นไร เพราะว่า digital footprint มันมีอยู่แล้วว่าเราพูดอะไรอย่างไร
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่า ถ้าคุณไม่ได้คิดจริง
อืม
ก็แค่ออกมาให้สัญญาประชาคมว่าจะไม่มีการดำเนินการในเรื่องนี้
อืม ครับ
อืม
นะคะ แล้วก็ไม่ต้องร้อนตัวแล้วสิ่งที่สำคัญก็คือว่า
อืม
พฤติกรรมในอดีตเนี่ยมันมี นะคะทั้งเรื่องของ การที่ ไปร่วมมือกันกับพรรค พลังประชารัฐ
ครับ
พรรครวมไทยสร้างชาติในการแก้รัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ให้ปาร์ตี้ลิสต์ลดลงแล้วก็ไปเพิ่มสสเขตอยู่แล้ว
ค่ะ
เมื่อเร็วๆนี้ยัง แผลยังสดๆอยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็รวมถึงเหตุการณ์หลายอย่างที่ผ่านมาเนี่ย ในการเลือกตั้งพูดอย่างหลังเลือกตั้ง
พูดอย่าง
ทำอีกอย่าง
อืม ค่ะ
ครับ
เราก็บอกว่ามันเป็นเทคนิคการหาเสียงซึ่งสำหรับพี่เป็น นักการเมืองเนี่ย แล้วก็หลายๆคนเนี่ยมันก็ต้องมองว่า มันทำให้ระบบการเมืองถูกมองว่าเลอะเทอะที่สุดในยุคนี้
อืม ค่ะ
ครับ
ทั้งๆที่ประชาชนต้องการการเมืองที่มีคุณภาพและคุณธรรมต้องการความจริงใจจากนักการเมือง เราจงยกสัก3เหตุการณ์เคยสัญญาว่าจะไม่ จับมือกับสามปรังเกียจเผด็จการด่าเขาสารพัด
ค่ะ
ครับ
ท้ายที่สุด ก็
จับ
ไปยอมจับมือ
ค่ะ
อืม
เพื่อให้ได้เป็นรัฐบาล
ค่ะ
ครับ
บอกประชาชนว่า ดิจิตอลวอลเล็ต ได้ทันทีไม่ต้องกู้สักบาทสุดท้ายต้องกู้ทุกบาท
ครับ
ค่ะ
ครับ
จนถึงตอนนี้ประชาชนยังไม่ได้สักบาทเลย
ค่ะ
อืม
นะและถือถ้าจะได้ ก็ต้องมาพร้อมกับภาระหนี้สินมหาศาลถึง 500,000 ล้านบาทของคนไทยทุกคนไปพร้อมๆกัน
อืม ค่ะ
ครับ
นะคะแล้วก็ประเทศก็ต้องแบกภาระความเสี่ยง
ค่ะ
หรือที่บอกว่า เป็นรัฐบาลทันทีค่าน้ำค่าไฟ
อืม
อืม
ลดทันที
อืม
แต่ตอนนี้ปัญหานี้กำลังเป็นปัญหาใหญ่มันไม่ใช่ไม่ลดอย่างเดียวนะคะมันเพิ่มขึ้นด้วย
แพงมากครับแพงมาก
ค่ะ
จนทำให้คนไทยเนี่ยกระทบต่อรายได้ค่าครองชีพต้นทุนการผลิตความสามารถในการแข่งขันของประเทศการลงทุนจากต่างชาติ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งรัฐบาลเนี่ยไม่ได้แก้ไขแล้วยังมีอีกหลายนโยบายที่หาเสียงไว้
ค่ะ
ปฏิรูประบบราชการปฏิรูปการศึกษา ปริญญาตรี
อืม
ครับ
25,000 ทุกครอบครัวมีรายได้ 20,000 บาท
ค่ะ
ก็ต้องถามนะคะว่า
อืม
คุณเศรษฐาในฐานะหัวหน้ารัฐบาลเนี่ยว่านโยบายเหล่านี้เนี่ย
ครับ
เป็นเพียงเทคนิคการหาเสียงอีกหรือไม่
ค่ะ
หรือถ้าจะทำจะทำตอนไหน
ค่ะ
ต้องตอบให้ชัดเจน
อืม
อย่าพูดเลอะเทอะ
ค่ะ
ครับ
นะคะ
โอเคคุณหญิงหน่อยค่ะถามนิดนึงค่ะถ้าสมมุตินะเป็นตามที่วิเคราะห์จริงๆถ้าเกิดตามที่วิเคราะห์จริงๆว่า สกัดหรือว่ามีการแก้รัฐธรรมนูญหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้ามันเกิดขึ้นจริงคุณหญิงหน่อยคิดว่าก้าวไกลเนี่ยเขาจะแก้เกมยังไง
ก้าวไกลคงต้องแก้เกมอีกหลายเกมอะค่ะอันนี้ก็พูดกันตามความจริงนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าขณะนี้ก็ โดนรออีก2คดีทั้งยุบพรรคทั้งเรื่องของ การตัดสิทธิ์นะคะจริยธรรม40ประมาณ40สสนะคะแล้วก็คงจะมีอีกหลายอย่างก็ เพื่อที่จะให้ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยได้ชนะ ก็คงจะมีอีกหลายเกมที่ก็ต้องแก้ถามว่าการตัด
ครับ
เอาวันนี้แล้วกันนะคะ จากผลการเลือกตั้งเนี่ยมันออกมาสสเขตเนี่ยเท่ากัน แต่สสปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยสสก้าวไกลได้มากกว่า
ค่ะ
จึงเป็นพรรคลำดับหนึ่งชนะเพื่อไทย
อืม
ครั้งแรกที่พรรคเพื่อไทยแพ้ในประวัติศาสตร์นะคะ
ครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าการเลือกตั้งเนี่ยมันมีเขตกับปาร์ตี้ลิสต์มันก็คือเรื่องของกระแสและกระสุน
อืม
ความพยายามที่จะให้ได้สสพื้นที่มากขึ้นเนี่ยเราก็มองเห็นอยู่แล้วสื่อก็วิเคราะห์อยู่แล้วการวิ่งไปหาบ้านใหญ่มันก็จะมีการรวมบ้านใหญ่ เข้ามาเป็น อยู่ในพรรคเดียวกันหรือมีวิวัฒนาการที่อาจจะทันสมัยขึ้นเช่นไม่ต้องอยู่พรรคเดียวกันก็ได้
ค่ะ อืม
แต่ว่า มีข้อตกลงที่จะสับหลีกพื้นที่กัน รวมทั้ง ก็มีคนมาพูดให้ฟังเรื่องนี้แหละเรื่องที่บอกว่าถ้าทำแล้วยังคำนวณแล้วยังไม่ชนะก็อาจจะมีการลดปาร์ตี้ลิสต์หรือว่าตัดปาร์ตี้ลิสต์
ค่ะ
ครับ
ซึ่งเราไม่รู้ว่าจริงหรือเท็จ
อืม
แต่
นะคะแล้วก็
ค่ะคุณหญิง
ยืนยันว่า
ค่ะ
มันเป็น สิ่งที่ ก็ สามารถที่จะคิดได้ถ้าอยากจะคิดนะคะมันก็คิดได้
ค่ะ
แต่เพราะว่าวันนี้เนี่ยเกมการแก้รัฐธรรมนูญเราก็จะเห็นว่ามีการดึงอย่างสุดๆแล้วก็ถึงท้ายที่สุดเนี่ย
อืม
ก็อาจจะแก้เป็นรายมาตราบางเรื่อง
ค่ะ
ก็เพียงแต่ว่าขอเถอะค่ะว่าอย่าให้การแก้รัฐธรรมนูญจริงๆอ่ะมันควรจะแก้ได้ตั้งแต่ ครั้งที่แล้วแล้วถ้า
อืม
ทุกพรรคจริงใจต่อประชาชนเนี่ยมันก็เลือกสสรได้ตั้งแต่ รัฐบาลชุดที่แล้วละ
ค่ะ
ครับ
แต่เนื่องจากว่าอย่างเพื่อไทยก็ไปเห็นด้วยกับทางฝั่งรัฐบาลในขณะนั้นในการแก้รายมาตราแล้วก็มาแก้เรื่องเลือกตั้งเลือกเดียว
ค่ะ
ครับ
ครั้งหน้านี่ครั้งเนี้ยครั้งปัจจุบันเนี่ย นะคะ ก็ มีความพยายามที่จะศึกษาดึงเกมอยู่ยาวแล้วก็มีประกาศออกมาแล้วว่าจะกว่าจะเสร็จตั้งแต่ปี 10 ปีสุดท้ายของรัฐบาลซึ่งตอนนั้นเราไม่รู้แล้วอะไรเป็นอะไร
ครับ
อยาก ที่จะ บอกว่าเราต้องการรัฐธรรมนูญที่ มันมาจากประชาชนเพื่อประชาชนอย่างแท้จริงนะคะ
ค่ะ คุณหญิงหน่อยค่ะทำนายอนาคตให้หน่อยค่ะวาระหน้าคะแนนก้าวไกลจะมากกว่าเพื่อไทยไหมคะ
ก็ถ้าในกติกานี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ มันไม่มีอะไรปัจจัยแล้วกัน1กติกา2ผลงานของรัฐบาล
อืม
3ต้องเรียกว่าอะไรดีเนี่ยความจริงใจต่อประชาชนเพราะว่าเดี๋ยวนี้ประชาชน มองในเรื่องของคุณธรรมประชาชนอยากเห็นการเมืองที่มันมีคุณภาพคุณธรรมมากขึ้น
ค่ะ
ถ้าใน 3-4 ปัจจัยนี้เนี่ย ยังไม่สามารถ ทำให้ดีกว่าในปัจจุบันนี้ทั้งผลงานทั้งเรื่องของ การที่ไม่รักษาสัญญา การที่ ไม่สามารถทำให้ประชาชนมีปากท้องดีขึ้นเนี่ยนะคะ มันก็อาจจะแล้วก็กฎแล้วก็กติกาเป็นแบบนี้เนี่ยก็ก้าวไกลก็คงจะมีคะแนนนำขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ครับขอถามอีกนิดเดียวครับแล้วถ้าเกิดเขานำเขาชนะเนี่ย ในบรรดา4 ปี 10 ปีนี้ครับคุณหญิงก้าวไกลมีสิทธิ์ได้จัดตั้งรัฐบาลไหมครับผมอยากรู้
ก็นี่ไงคะถึงบอกว่าก้าวไกลยังต้องเจออีกหลายด่านเมื่อกี้นี้คำถามเมื่อกี้เนี่ยนะคะซึ่งเราอาจจะคาดไม่ถึงว่าจะมีอะไรบ้าง
เหนื่อย
ค่ะ
ครับ
ก็ จริงๆถ้าตามหลัก พรรคที่ได้ลำดับหนึ่งก็ควรจะมีสิทธิ์ในการจัดตั้งรัฐบาล
ครับ
ก็คงจะไม่เกิดเหตุการณ์อย่างเดือนสิงหาปีที่แล้วนะคะ
ค่ะ
ที่มีการพลิกขั้วข้ามฝั่งกันเลย
ฮะ ครับ
ตบัดสัตว์กันเลยอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งข้างหน้ามันก็ยังจะมีอุปสรรคอยู่
ครับผม
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะคุณหญิงหน่อยค่ะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าครั้งหน้าจะอยากให้วิเคราะห์อะไรจะขอรบกวนอีกสักครั้งนะคะ
มันมาก
ยินดีค่ะขอบคุณค่ะคุณ
ค่ะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณ
ธานีคุณ
ครับ
ค่ะ
วิกกี้นะคะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ะ
ค่ะ
สุดท้ายเราก็น่าจะอยู่ที่ผลงาน
โอ้มันมากเลยเนี่ย
คือเชื่อว่าประชาชนก็กำลังรอดูผลงานอยู่แล้วว่าผลงานของรัฐบาลชุดนี้จะเด่นหรือไม่จะยังไงไหม
ยังไม่มีอะไรเลย
เพราะมันก็จะ คุณอย่าเพิ่งสิรอก่อนนิดนึงรอดูก่อนรอดูก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าดูเราดูกันไปเรื่อยๆเราถึงจะรู้ว่าผลบทสรุปจะเป็นยังไงถ้าบทสรุปมาวันนั้นเราอาจจะขอติดต่อคุณหญิงหน่อยอีกที
นี่
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง